ทานผู <c ười> <c ười> ้ชมเนี่นผีเกไกนัคืออันนี้แม่นบ้านอย่างวังมะเนอบ่นี่ขุมปูมักเตงโนี่มาทำผสมอันนี้เอ้ยกำลังซักเครื่องวะนี่ผู้สาวถ้าเด็สวนวะนี่ฮะโอ้ดังสิงไฟพร้อมเลยเนาะ ไปขั้นนี้อเออวนทางขัวก็จะเห็นมัวนั่งลอยเลยนี่เล็กน,น้อยหนึ่งเนาะที่ <ไป S 1> บ้านพอจบเนาะก่อนเดินทางกลับเมืองโบราพาปะตุก,กะเดเวีท,าท,าท่ายฮูบหรือว่าถ่ายทอดวิถีชีวิตข้าวอยู่กลางขัวอู้ซึ่งว่าขัวอู้ที่ปะตุกยืนอยู่น,นี่ก็แม่นอยู่ที่บ้านวังมะเนอเมืองโบราพาคอยขอมวน แล่พอดีว่าทุกได้กลายมากเลจะพาท่าู้ชมลงไปเบิ้งวิถีชีวิตของขาเจ้าอยู่ทางล้องแม่น้ำนี่เลยท่านผู้ชมเนาะอันนี้กับบุหัวแม่น้ำอย่างเดี๋ยวประตูจะพาท่าู้ชมนี่ลงไปเบิ้งเนาะวิถีชีวิตยามแรงของขาเจ้าเลยทางผู้ชมทีนี้ประตูกกำลังจะพาท่าู้ชมนี่ลงไปทางด้านลุ่มน้ชมาเลยอันนี้มากกับเห็นวิถีชีวิตของขาเจ้าในยามแรงท่านผู้ชม <c oughs> ก็เจ้ากำลังเท็ดสังนอหน่เนาะโอ้สบายดีไอ้อกำ <c oughs> ลังเลมลักหัวเฮ็ดสนวนวะเออปลูกกันพักกาดบ่วะพักเนี่ยพักพักพักกะ <c oughs> ปลูกเออปลูกมาเลยเนาะ <c oughs> ไม้เนี่ยมากแต่ทางใดไม้นี่ไม่แต่ดุง,ดงูบ่ <c oughs> โอ้ใส่รถไถมากเลยเนาะ โดยโดยโดยเอ่อแสดงว่าประชาชนชาวบ้านนี่หาอยู่หากินเรือยว่าเห็ดวุ้ยเห็ดสวนตามร่องน้ำนี่เลยมั้งป่ะใช่โอ้คนเห็ดวุ้ยสวนตามร่องน้ำเลยนะครับสมบูรณ์ก็ได้มาเห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าแท้ๆเลยที่ประตูพามาเบิ่งไม้นี่เขาเอื้อนมาไม้ยังนไ่ไม้เจ้าไม่เห็นนี่คักแถมไม้นี่ไม้ไม้แบบก็มีเม็ดมีเม็ดเนาะหลายชนิดไปสั้นซะ เฮ็ดอันปีนึ่งเหรอเม่นอันนั้นบ่ปีนึ่งละย้ายบ่<ม>หรือว่าโทนโทนขึ้นเมื่อพื้นลปะนลปะลาทิมเลยเนาะปีหน้ามาเอาใหม่อีกมา,มาม <laughs> ใหม่รถใหม่เฮ็ดใหม่เอ <laughs> เอ <laughs> อันนี้แม่นชีวิตประจำวันหรือว่าทุกปีต้องเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะท,ทุกปีโอเนาะคือทางด้านเทิงพวกก,กำลังห่านน้ำขึ้นน้ำอยู่น้ำกินเข,ขาจาะกระไซอยู่นี่เลยบ่อไอน้ำก๊อก ใส่น้ำก๊อกเ,เออาาน้ำประดานเนะาะโดยเแต่ว่าคักเทกับ,าาบกเม่นว่าพระเจ้ากระจาะลุงม่านอาบน้ำสักเครื่องอยู่นี่เลยเนาะเออ,อันนี้ก็คือใส่น้ำที่แบาาบประสาทนหรือาซาบ้านนี่เนาะนี่ <Stone> นก็ลดลดลิ้นนะเห็นไหมกะพาพกันมาอาบน้ำซักเครื่องเนาะแบบใช้ชีวิต ประจำวันอยู่ในร่งแม่น้ำเลยครับผู้ชมนี่บางคนก็มาซักเครื่องนี่ครับตามร่งแม่น้ำเลยนะทาะ่านผู้ชมคือทางด้านนี้ก็กำลังซักเครื่องเลยครับผู้ชมมาแต่จากหน้าให้หน้าหน้าหน้าเวียงหน้าหน้าจ้าก็จ,กจะมาซักเครื่องอยู่นี่น,น,นทะ,นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเปบิ่งวิธีกาข้าเจ้าเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนไปทางด้านลุ่มไปถ่ายกเจ้าเฮ็ดสวนครับไปได้บ่นี่เนาะไปได้ปะครับหมดได้เนาะะบางทีไปได้ เออนี่เนาะเจ้าเห็ดหงูเห็ดสวนลงในน้ำเลยสวัสดีไอ้สบายดีโอเจ้าเห็ดสวนมาเนี่ยเออโอ้หนาวแล้วฮะผู้สารีผู้ยังเลยเนาะเออฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่าฮ่าฮน้ำอันนี้ค่ขึ้นมาน้ำอย่างไรนี่น้ำหุกน้ำหุกบ่โอ้น้ำหุกแสดงว่าเทศทุกปีเนาะนี่เนาะสวนนี้เนาะ ขายบ่หรือว่าเฮ็ดกลิ่นเนี่ยนนะเออจุนเจือครอบครัวเนาะโอ้นี่เนาะอายเพิ่นกำลังมัดหัวแปลงหัวแปลงเฮ้าป้องกันสัตว์เลี้ยงเนาะเออขักอะไรขักอะไรน้ำหกหาอยู่หาก,กินก็นตามร้องนี่เลยเนาะโอ้ยขัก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 ,ข,กขอเที่ยวขอส้มเมื่อเดี๋ยด้อทางด้านลุ่มน้ำเออนี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็แม่ วิธีชีวิตของเขาเจ้าเลยแท้ๆเลยที่ประตุกพามาเที่ยวมาชมตามล้องแม่น้ำฮุกเห็นเนาะกำลังเห็ดสวนนะ้ชมกำลังเห็ดสวนเลยอืมเห็ดสวนบ้านางแล้วละ่ะยังบอสน,น้อยเห็ดสวนเป็นเนาะ,นะพูกยังแนะ่ฮะพูกพักยังฮะ บางเด้อบางดูมึงไอ้มงดูเอ้ยกำลังเห็ดกำลังนุ่งสวนน้ำปลูกพักอือกพักกาดป่ะก,กาดหักบัวตามลองแม่น้ำเลยเลรผสมถือว่าเป็นวิถีชีวิตคงขาเจ้าแท้ๆเลยได้หนิเนาะ โอ้เแบรกเก่งเนาะเอาลักมากทีเลยเนะเออาะท่านผู้ชมที่ว่าไปหลายบทหลายที่ก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เป๊กหูเปกตาจากชีวิตของคนในเมืองที่ว่าอยู่สนุกสุขสบายเนาะสิ่งที่ท่านผู้ชมเนมเห็นไกลๆนั่นก็คือเป็นขัวอู่บ้านวังมันเนอร์หรือว่าเขาเอ่นว่าขัวน้ำหกนะท่านผู้ชมก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างของ ชาวบ้านอยู่ในเขตสนมดตามร่งแม่น้ำนี่บอกว่าจะเป็นการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกฟังเลี้ยงซั์แล้วก็การซักเครื่องเนาะท่านผู้ชมลายสิ่งหลายอย่างหลังจากที่ว่าแล้วจากนาให้นาหน้าก็จะก็จะมาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะมาเฮ็ดสวนแบอนี้เนาะเดี๋ยวประตูจะพาทา่านผู้ชมโลดลงไปทางด้านลุ่มนี่ทางนี้เดี๋ยวเฮ็ดยังนี่ <laughs> ทางวะทางสวนวะเอออันนี้สวนทราเจ้าบนนี่ฮะแน่นบ่ ส่วนสองไอ้น้องนี่เราทำประสมอันนี้นี่เฮ็ดเองแล้ท่านผู้ชมนกเปบ็บพ่อแม่นี่เขาเจ้านี่บ่ได้มาเฮ็ดซวยเลยเนาะหมายความว่าหาเองเฮ็ดเองปลูกเองเนะาะเดี๋ยวปะตุกจะพาท่านผู้ชมลุยลงไปทางด้านลุ่มพุ่นโอ้สวนสลีนี่งามเลย ตามรองแม,ม,ม่น้ำนี่ค่ะเจ้าปลูกตามล้องแม่น้านี่เลยถ้าว่าปลูกหลายก็คือน่าจะเอาไปขายเนานะทำผุษมอันนี้เขาเจ้าหากกเริ่มปลูกแสดงว่าสุดท่านี่เลยสุดสวนนี่เขาเจ้าพากันปลูกมดัดทำผมุมนี่เนาะโอ้สวนพักงามขนาดเนาะงามน้อเลยสวนพักนะ เออคักเลยคักเลยปลูกตามร่องแม่น้ำทั้งทรงฝั่งนี้เลยเนาะเนาะคู่ครอบครัวเลยบ่เฮ็ดอยู่นี่ฮะโอ้เบ่งเดียวบ่ดมดมโดยโอ้เน้น้อยๆนี่ก็ไม่เฮ็ดโอยแม่เนาะเป็ดเบียกแล้วเนาะเออ น้สาววันอาทิตย์ก็มาแล้วเนาะจูดเฮ็ดขายบนเรือเฮ็ดกิน,กนเวทธรรมชาติธรรมชาตินี่เนาะเขาเอาวันอีสังใส่ใส่ผุ่นธรรมชาตินี่ป่ะโอ้ก็ปเป็นแบบว่าผุ่นขี้งัวขี้เป็ดนี่เนาะโอ้แสดงว่าลูกเต้านี่เบ่งหน้าเบ่งลงมาเฮ็ดมั้เยเนาะเออมือเราอุ่นทักเฮ็ดรุมรุ่มเฮ็ดซอยลุมเฮ็ดซวยเนาะมือเราขาเฮ็ดนี่ก็เจ้าก็ไปลุ่มสวย โดยโดยโคโลเกตตัแรงตัว sàn ทิโมแล้วก็เอดเวียนทิ่หมูไก่เพิ่โดยหมูเป็นเฮดแป๊กไก่อยู่เฮือนี้อีกเนาะอืมอเพ่มีกโอ้ขักข,ข,ข,ขักขักเหนแล้วกินหดสมัยตอนยังน้อยเฮาอฮะน้อยเฮาอก็เนี่นย,นย,ย,นยนี่แหละยังน้อยฮะไปหดพักสวยแม่นั่นนี่แหละอยู่น้ำโขงอะเอออันนี้หากระปุกบ่น,นี่พักนี่เออจะหาุระปุกอืมหาุระปุกนี่ทำผสมเนาะอันนี้ก็เป็นพักอยู่บนเฮ็ดตะกี้ยังเฮ็ดน้นเขาโดยอันนี้เป็นบ้านอย่างวังมะเนอร์บ่ วังมะเนอวังมะเนอนี่เป็นผู้ไทยป่ะผู้ไทยเลยไิเล่เออไรชิเล่โอ้ผโหไรชิเล่เนาะอันนี้เนาะว้านวังมะเนอท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านยนี้มันถ้าคือปทับนี่นี่ขุมนี่อันนั้นมะเตงเนาะโอ้อันนี้คุมปูมักเตงโอ้นี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้แม่นคุมมกเตงมกเตงค้างป่ะโอ้มะเตงเห็ดค้างเนาะ เฮ็ดมนเลยเฮ็ดนี่นี่แหลมมะ,ะมันธรรมชาติดีน้ำกับบ่าประนั่นเออขอบใจเด้อลงไปทางลุ่มกว่าหนิขอบใจลายๆเบิ่งธรรมชาติผู้สาวมัว่งปะเออเออกำลังซักเครื่อง่ะนี่ผู้สาวสบายเนาะมาซักหนินี่นเนาะอื สักน้ำสะอาดนี่น้ำธรมรมชาติเลยอะไรเงี้ยเฮียนอยู่ห้องไหนละมอสีสี่มอสีละ<ด>เฮียนอยู่ไซมอสีอ,อยู่บันดุนี้เอออยู่เฮียนบันดุนี่อโอ้โหเฮียนเนาะนี่ย็ับผมเฮียนอยู่ห้องมอสีเป็น <laughs> ชาวบ้านตั้งมาเนอร์นี่แหละเข้าใจเด,อด้อเลาะท้ายก่อน <laughs> ให้คลิปก่อนพาเละาะทำประสบลาะจนสุดใายน้ำน,นี่ครับบอเนาะ บนที่กับเจ้าเห็ดแล้วเลยมีเห็นหมดแล้วกันยังมีอยู่เนาะโอ้หยากเลิกน้ำบนนีลเลิกนีน่นาะเลิอกต่อไปทำอะไรลุยไปเลยโอ้อากทำเห็ดสวนปะ <c oughs> ถ้าดเห็ดสวนมาเนี่ยเอ่สองไอ้น้องว่ะดูมันขนาดเนาะเฮ็ดขายบ่หรือว่าเฮ็ดจังไลยเฮ็ดกินในครอบครัวเฮ็ดกินในครอบครัวนี่เลยไม่เลยกินตะไครเออสองไอ้น้องพกำลังพากันมาอันนี้ปุ๋ยยังเนี่ยมาแตงมาถั่วแล้วกัปลูกอันประเภทแนวเป็นเม็ดนะอืมหมักแตงหมักถั่วเนาะโดูเฮ็ดสองคนนี่บ่ กะเฮ็ดในครอบครัวเฉียงครอบครัวเดียวเดบ๋ยววันนี้กับเอ้ยลงมาเฉีงพุโอ้แม่ไปลงมาแม่เปลงมาเนาะเป็นเวียกประจำวันเลยบ่นี่บยกะมเมรีว่ากะเฮ็ดนะเมรีเมไปว่ากะเฮ็ดบ่เนี่ยยังเฮียนอยู่บ่ยเฮียนโมอะไรละม่สี่เออม่สี่อยู่บรรดุนี่บ่เลยเออเฮียนโม่สี่เนาะทำผสมซื้อยังก็ลอยฮะลอยซื้อลอยเออสาวลอยอย่างนั้นเด้ ผู้นั้นเด้ไ่ได้เียนบู้นี้เฮี้ยนบอกซื่อ,อยังเจ้าฮะสื้อคอย,คอยโอ้สาวลอยกับสาวคอยผู้ดใดเป็นเอ้ยเป็นน้องนี่ผูน้นั้นเป็นเอ้ยเนาะเออผู้นี้เป็นน้องเนาะสาวลอยเป็นน้องถึงว่าวิธีชีวิตของข้าเจ้าก็จะปลูกฝังเลี้ยงสั์เนาะหลังจากที่ว่านึ่งเข้าเป้าไฟเนาะแล้วข้าเจ้าก็จะลงมาสวนมาปลูกพักไว้กินเนาะหลังจากกินแล้วก็ถ้ามันเหลือมันอย่างกับข้าเจ้าจะขายน้ำถ้าว่า มันหลายเนยาะท่านผู้ชมอันนี้นก็แม่นเป็นเวียกกิจวัตรประจําวันของสาวลาวอยู่ในเขตสนบทที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละเนาะ่านผู้ชม,มก็ขาผ้าเดียวมาบน้ําอยู่นี่เลยบ่บางมือก็อาบอยู่ที่บนมือกับเพื่อนนะบางมือก็อาบอยู่เพื่อนโอ้บางมือก็อาบอยู่นี่เมื่อใดลงมาสวนก็อาบอยู่ที่บนเลยไปลงมาก็อยู่เพื่อนโอ้แสดงว่าเวียกเวียกแต่ละมือนี่แนวนี่หนูนนหลังจากเลี้ยวให้แล้วนาเห็ุแบบนี้ เออคักแหละดูมันบมีโบธาผู้ใดโบกไพโซเลยเนาะมาเองเลยเปรี้เขาเจ้าเฮ็ดบ้านเนาะเป็นบ่เป็นบมาเข้าครัวู่อะครมาเข้าคู่เขาจะก็เฮ็ดอยู่เพื่อนมาเข้าคู่เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่พี่อืมเฮ็ดอยู่พี่แล้วมันสบายน้ำกับโบได้ยันยากอีตักอยู่นี่ขึ้นมาเลยน้ำนี้ตลอดปีเลยบ่บางปีมันเกินแห้งปีมันกับไปแห้งโอ้บางปีกับแห้งบางปีกับโบแห้งเนาะ โอ้ดยโดยโดย,โดยโครับบใจเด้อดใจลลายๆที่ให้สัมาษณ์นี่นมอข้าเจ้าก็จะเห็ดเ,เป็นขั้นเป็นขั้นทะปครับคือหัวส่วนข้าเจ้าก็จะมีหัวกั้นไผ่กั้นมั่นเนอะหมาควาว่าเบ่งดินเดนบ่อนที่ว่าส่วนไผ่ส่วนไผ่ปลูกเป็นส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่น่ะตามร้องแม่น้ำฮุกนี่นนะทำาปครับตอนนี้กำลัองอย่างเลาะขึ้นแลน้วทำไปครับ เรากรับก็นมานี่โอ้ดังสิงไฟพร้อมเลยเนาะีน้อยดังไฟที่ว่าน้ำนี่ก็บโตื้นปันไดทำมุจมนเออโบเล็กปันหดท้ามจะตื้นตื้นที่ประตูกพามาถ่ายนี่ จะเห็นวิถีชีวิตข้าเจ้าอู้บอนไก่ๆเห็นจะมันมีกำลังเห็นอย่างอยู่ซึ่งเป็นที่วิถีชีวิตแบบดังเดิมไปแท้ท่าทั้งทีประตุูพามาเที่ยวมาส้มนี่เนาะตาม,มน้องในน้าจะเห็นความมีน้ําใจหรือว่าคันสิไวอ,อย่างหนึ่งก็เป็นมิดนะท่านผู้ชมเนาะประชาชนอยู่ในเขนข้เจ้าจะเป็นมิดลูกเต้าข้าวเจ้า นี่เนาะเจ้ากะเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานเต็มเลยเฮ้ยอย่างบุญมีเฮ็ดสวนใช่กะเจ้าปะสวนสวนอีกน้อยทางนั้นกับร่งที่ไปสวยไม่เท่านั้นสภาพทายด้อยจะไปหาตัวเอาเท่านั้นเจ้ามาแค่จะพูาว่าก็ไป่ใช่ไม่เท่านั้นแล้วหรือเปล่นี้ฮะเออเห็ดสวนมันีฮะแล้วละเมื่อหรือเปล่าบะนี่ยังบม่ไดเมื่อตีเมื่อละ เมื่อละแล้วเรากำลังขึ้นเมื่อทนผูชมเพ็ดส่วนแล้วแล้ะเนาะเป็นย่งนางอันนี้ฮะเอาไปขั้นนี้เออที่เราทนผูชมเด็กน้อยเนี่ยอายุประมาณแคดปีก็ปีนี่แหละคุณเราทนผูชมอันนั้นก็วนทางขัวก็จะเห็นงัวมันย่างข้ามขวนมาทนผูชม เห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าแบบดังเดิมแท้ๆเลยมีงัวย,ย่างข้ามมิมีทั้งงวัวมีทั้งคนเราทำกันยากาศยามแรงก็จะเห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้ามาแต่ให้แต่หน้าทางด้านลุ่มนี่ก็จะเห็นกระเจ้าอาบน้ำหิ็ดสวน ยันบุญมีกำลังเฮ็ดส่วนสร้อยข้าเอาคุดคุดบุญมีคุดเสี่ยวเอามาแต่ซื้อโอ้ยฮะบอเอามาใส่โอ้ยฮะมาแต่ให้เอามาแต่ให้เนาะ เออเอาให้จันบุญมีกินแน่จันบุญมีอโอ้อยนะ้ำน้องนุ่งเนาะกำลังย่างเอาไปให้เอาโอ้อยไปให้จันบุญมีโอ้ยตุ๊บชนะเลยเห็นดีนะเก่งเท่เนาะน้อยนะึง รถไทยไงโหรถไทยก็ใต้คาบเลยทำไม้ังตั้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 งใหม่แล้วคันหนึ่ง อยู่นี่เด้อบุญมีเด้อบมต้องเมื่อเด้อหมอนี้เด้เอดดแตวค่อยจะเมื่อ,ก,อก่อนเด้อดดเออโอ้ขัด้่อยได้แล้วอ้อยนะมั่วกันยากทั้งทึงนนโอ้ลอยเลยนี่ปีกได้ปีกได้ผมป,ปีกตับได้ป่ะลุงน้ำมีเลยไไปสิงโอ้นเนาะเบรกหลักหักวท่านผู้ชม เกดจะเผ็ดหัวเผ็ดส่วนซวยพ่อแม่พ่อเป็นผู้แหลมลูกเป็นผู้เปกเล็กน้อยนึงเนาะอ,อยู่ที่บ้านวังมาเนอผู้ทรง,งนี่ก็ไดะมาแม่บัวเตาบอยอา,ยอายอีกบอว่าเอาโอ้ยให้ไปเอาโอ้ยให้ไปกินบะหมีอ,อ,อ,าอายอีกบะหนี้เออพรุ่งนี้แหละโอ้อยให้กินไง อคนนี ة, ้วะซื้อซื้อยังอ่ะสาวเซมาลินน้ำมีบ่มกินมันดิเงอนเอาตามจะดีได้หนิดีนะจะปิดล่างสนะถามเป็นไอ้ฝ่อยผู้และท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปที่แบบบัตรตุ๊กไปมา ถช่โทษคือชีวิตให้บรรยากาศเงียบเงียที่บ้านบางมะเนอเมืองบุรพาคไางขอนดก็ได้เห็นวิถีชีวิตของข้าบอกว่าจะเป็นการหัดัวเห็ดสวนเนาะหรือว่าดิกนน้อยๆที่ว่าอยู่ประมาณ8ปีหาสิบปีหรือว่าสิบปีนี้เนาะที่ว่าข้าช่วยเหลือครอบครัวโดยการมาฮัดัวเห็ดสวนเบ่งนาเบ่งงานหลังจากที่ว่าไปให้ไปสวนพ่อแม่นี่บางคนก็ไปให้ไปสวนเนาะบางคนก็ไปเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำหลางยังบุทันเลี้ยวข้าวจะมา บาน้ำมาเห็ดหัวเห็ดสวนเนาะเป็นสวน,นน้อยๆกับพวกกระเ๊กเนาะตาม,ท,ามท่านที่ใส่ไล่ใส่กับตนบ่ตุ๊กย่างน,น้อยๆก็เคยเห็นวิถีชีวิตแบบนี้ซึ่งว่าวิถีชีวิตแบบนี้ก็หาเที่ยวหาส้มในที่เมืองบุรพาคไปขมวดเราจะมาอาศัยน้ําหุกนี้หรือว่าขวดน,น้ําหุกนี้เนาะเป็นบ่อนทำมาหากินลลเลี้ยงวิถีชีวิตของข้าเจ้าชาวบ้านชาวบ้านบางมะเนอเนาะก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างก็มีเด็กน้อยนี่เนาะท่านผู้ชมจันทร์ยังๆแล้วก็มีทางจันบุญมีแลักกับจันท์ อาจารย์ลำโมนเนะะเาะนี่ทั้งอาจารย์คุณหนึ่งอีกเนาะคุณหนึน่งอาจารย์อาจารย์ก็ลืมแหละอาจารย์สุพีเ <c oughs> นาะ,ะ,ะแล้วก็บาสุกเองแล้วก็ทีมงานเราหลายคนที่ว่ามาเที่ยวมาส้มหรือว่าพระเจ้าก็เป็นไกด์นำเที่ยวให้บาสุกนี่พามาเที่ยวมาส้มเนาะ,ะเจ้าคนแหละพามาเที่ยวมาส้มวิถีชีวิตแบบนี้ก็ได้เห็น หลายซิมหลายอย่างกรับปลาทุกกระเพ้าปื้มแล้วก็หู้สึกงนีง่มีความสุขหลายที่ได้เห็นวิถีชีวิตแบบด,ด,ดังเดิมคือจันสิเนาะและก็หวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมก็จะมีความสุขไปตามๆกันทุกปวัทุกมีความสุขในะครับผู้ชมเอาพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสําหรับคลิปนี้สบายดีมาหาน้ำนี่ถุงมือเลยบ่าู้สาวถุงมือเลย <laughs>